พอขายไม่ดีต้องทำอะไร
มู
มู ระหว่างที่ทำร้าน
ค่ะ
อยู่ๆตื่นเช้ามา
มีเลือดมาป้ายที่เก้าอี้ครับ
มีเลือด
ครับ ลูกค้าทักเยอะครับ
ทักว่าอะไรอะคะ
ลูกค้าทักว่า
ปิดร้านบ่อยกลางคืนก็บอกคนเยอะ
นั่น
ฮะ
ทั้งทั้งที่ว่าขายไม่ได้ไม่มีคน
อ่ะคุณเห็นของไหมเอา
ไม่เห็น
คุณเห็นผีไหมเอา
เห็น
อุ้ยถ้าคนสายชัยภูมิฮวงจุ้ยบอกเลยว่าโอ้ยขายได้ก็เก่งแล้วเอางี้ละกัน
เห็นกันชัดๆ
เห็นกันชัดๆเขาสามารถสื่อสารได้ไหม
เขากรี๊ด
โอ้ยกี้ทำไมครับผมถามตายายหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับพี่โน้ต
จับใจความได้ว่ามีคนทำเสนียดใส่เขา เขาก็บอกแค่ว่า เขากลัวว่าจุดจบมันจะเป็นเหมือนทุกครั้งที่มีคนมาทำ